ฟักทองนะครับทุกคน คลิปนี้จะ พามาชมสวนฟักทองคือเก่านะครับ นี่คือฟักทองที่สวยงามนะครับ เจ้าของสวนเพิ่น กำลังเก็บขายนะครับปลูกฟักทองนะครับได้ขายทั้งใบ ทั้งเครือ ทั้งลูกทั้งดอกนะครับฟักทอง ปลูกเทื่อเดียวนะครับ บำรุง ใส่ปุ๋ยใส่น้ำมันก็ออกเครือแตกแหนงออกมาหลายนะครับ เจ้าของสวนกับมีทางสนุกเก็บขายนะครับนี่ฟักทองนะครับ มันออกมาลูกแรกนะครับ เพิ่นบ่เอาไว้นะครับเพิ่นเก็บขาย เพิ่นจะเอาไว้ ลูกที่สองนะครับลูกที่สองที่สามนะครับ เพิ่นจะเก็บหมากหน่อยมันขายนะครับ มีลูกค้าสั่งหลาย สวนฟักทองนะครับสวนนี้ผมลงคลิปไปแล้วนะครับคลิปหนึ่งนี่ครับลูกฟักทอง เอาไปลวกนะครับ จิ้มน้ำพริกแซ่บนะครับ ผู้ใดชอบกินผักผมแนะนำนะครับหันมารับประทานฟักทองนะครับ ฟักทองเอาไปลวก จิ้มน้ำจิ้มหรือ เอาหมากน้อยๆมานี่ครับนี่ประมาณนี้เอาไปผัดนะครับ ผัด ผักนะครับแซ่บคือกันนะครับ ผู้ใดชอบกินผักผมก็คิดว่าแซ่บนะครับ นี่ฟักทองปลูกฤดูแล้งนะครับทนแล้งนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำหลายฟักทองแรกๆนะครับก็อยู่ได้นะครับบ่จำเป็นต้องใส่น้ำมากมายนะครับ ผมแนะนำเลยครับปลูกฟักทองนะครับ ปลูกไปตามธรรมชาตินะครับ แหนงมันนะครับเครือมันกิ่งมันนะครับมันต้องไปตัดออกนะครับ ปลูกไว้แบบดีเลย มันแตกออกมาหลายเท่ายิ่งดีนะครับ ได้เก็บดอกมันขายนะครับเก็บหมากมันขาย นี่ครับ ที่เพิ่นเก็บขายเนี่ยครับเพิ่นเก็บออกเพิ่นว่า ลูกมันจะบ่ใหญ่นะครับลูกแรก ลูกสองเพิ่นเลยเก็บออกนะครับ มันจะไปจับ ลูกที่สามที่สี่นะครับ ก็ต้องรอติดตามเบิ่งนะครับ ว่า ลูกฟักทอง ส่วนนี้ จะลูกใหญ่บ่นะครับ เดี๋ยวผมจะมา ลงคลิปให้ เพื่อนๆหลายๆคนมาเบิ่งนะครับ ว่าวิธีเพิ่นปลูกฟักทองจะลูกใหญ่ส่ำใดนะครับ ก็ต้องมาติดตามดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนนะครับ